5 วันเต็มๆครับสำหรับการปูแผ่นซีเมนต์บอร์ดตัวบ้านแล้วก็ใส่ประตูบานเลื่อนนะครับผม ก็ใช้เวลาถึง 5 วันนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับผมก็นี่นะครับ ผมก็ไล่ใส่พื้นซีเมนต์บอร์ดนะครับผมจนเสร็จแล้วนะครับ ก็ ใส่จนทั่วเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้ตัวบ้านครับ เหลือตัวห้องนอนอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ห้องนอนนะครับผม แล้วก็เหลือ ด้านบนนะครับผม ด้านบนชั้นลอยนะครับ เอาแผ่นขึ้นไปแล้วนะครับผม ก็ เอาแผ่นซีเมนต์บอร์ดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ติดตั้ง
ประตูบานเลื่อน2ตัวนี้ครับ
ครับหมดไป1วันนะครับผม ก็เอาแผ่นซีเมนต์บอร์ดขึ้นไปบนชั้นลอยนะครับ ก็เอาน้ามาช่วยนะครับ แล้วก็มา ติดตั้งตัวประตูบานเลื่อนนะครับ ซึ่งมันทำคนเดียวไม่ได้นะครับ เอาน้ามาช่วยยกนะครับ ผมก็ใส่นะครับ แล้วก็ เชื่อมโครงเหล็กนะครับ ผมไม่ได้ทำกรอบไว้ต้องมาเชื่อมทีหลังนะครับ ก็ เป็นข้อดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ เชื่อมทีหลังนะครับ ผมถ้าเกิดว่าเชื่อมไปก่อนเนี่ย ผมสั่งทำมาดู ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ดูเหล็กมันอ่อนๆนะครับ ผม ก็เอามาเชื่อมประกบทีหลังเนี่ยจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำไปก่อนเนี่ย เราต้อง วางเหล็กไว้ด้านนอกนะครับ แบบนี้มันเอาเข้าไปในนี้ไม่ได้นะครับ ผม ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งที่ผมทำทีหลังนะครับ อันนี้ก็หมดไป1วันนะครับ ก็ หลังจากนั้นผมก็เนี่ยปูพื้นแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับ ผม ใช้เวลาถึง4วันนะครับ4วันเต็มๆนะครับ ก็วันแรก เลยนะครับ ก็ให้น้ามาช่วย ขึ้นแผ่นใหญ่นะครับ แผ่นเต็มๆนะครับ ก็เอาขึ้นมาประมาณ6แผ่น7แผ่นนะครับ ผม หลังจากนั้นตัวซอยเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมก็ ไล่เอาขึ้นคนเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างรกครับ ไม่มีเวลาเก็บของเลยนะครับ กว่าจะทำเสร็จก็ 5:30 6:30นะครับ 6 โมงทุกวันนะครับ ผมก็เดี๋ยวเอาไว้เก็บทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้เวลาการทำอยู่5วันเต็มๆนะครับสำหรับการ ปูพื้นซีเมนต์บอร์ด ตัวบ้านนะครับ แล้วก็ติด ตั้งประตูบานเลื่อนนะครับ ผมก็ ต้องบอกว่าเป็นงานที่เหนื่อยอีกหนึ่งงานนะครับสำหรับการปูพื้นซีเมนต์บอร์ดนะครับ เพราะว่าแผ่นที่ผมใช้เนี่ยโอ้โห หนักครับ20มิลทำคนเดียวค่อนข้าง ยากพอสมควรนะครับ แต่ก็ได้ไปนะครับ หาพวกเหล็กแป๊บกลมๆนะครับ มาวางนะครับ แล้วก็กลิ้งนะครับ ผม ก็ทำให้สะดวกมากขึ้นครับทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็จะลงคลิปวิดีโอการทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ